Would you rescue me? Would you get my back? Would you take my call when I start to crack? Would you rescue me?
เหมาะแล้วที่คู่กัน
ทำไมอ่ะ
คิงก่อนบ่าย
ค่ะ
ควายก่อนเที่ยง พาน้องไปดูอะไรอ่ะ
ก็ไปดูสวยๆงาม
สวยงามเลยเมื่อกี้จะทำท่าอะไรอย่างงี้
ทำท่าอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย คุณคิดไปเอง
เสียผู้เสียคนหมด
ใช่ แค่จะไปเดินดูว่าสวยเท่าเชียงรายหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครอบครัวแล้วผมพอ
คนมีครอบมีครัวตั้งสองเมียแล้วพอแล้ว
เมียเดียว
พอแล้ว
เมียเดียวเมียเดียว
เกรงใจพระเอกหนังผมด้วยผาดำคำไอ่ครับ5 มีนา 5 มีนา
5 มีนา
ผาดำคำไอ่
ครับผม5 มีนา
ใช่ครับปีหน้า
ปีหน้าเลยแต่ก่อนจะไปผาดำคำไอ้
บริการหน้าหัก28 พฤศจิกา
ติดตามด้วยฮะบริการหน้าหักเดือนพฤศจิกาวันที่เท่าไหร่ครับ
28ครับนี่เขาตัดหมดแล้วครับเขาตัดหมดแล้ว
บริการหน้าหักภาค2จะถือตลาดเท่งทั้งเรื่องเลย
อะไรนะ
คุณหม่ำจะต้องถือ
ให้หนังทำไปถือตลาด
เอาเล่นเกมกันดีกว่าครับมาเกมนี้มีชื่อว่าติดให้ได้ติดให้โดนครับทีมผู้เล่นนะครับต้องเลือกทีมฝ่ายตรงข้ามมา2ท่านด้วยกันเพื่อไปใส่ชุดที่เราเตรียมไว้ทางด้านนู้นครับและมายืนในวงนี้นะครับทีมที่เล่นต้องพยายามเอาป้ายนี้ตีตุ๊กแกเนี่ยติดในตัวฝ่ายตรงข้ามให้ได้ฝ่ายตรงข้ามนะครับต้องพยายามที่หลบพอครบ1 นาทีคนนี้ออกอีกคนนึงเข้าต่อเลยเพราะฉะนั้นรวมแล้ว2 นาทีติดให้ได้มากที่สุดใครติดได้มากที่สุดคนนั้นชนะไปเลย
อย่างนี้
พี่ต้องอยู่ในวงนี้ทีมผู้เล่นต้องใส่ชุดด้วยนะจะมีตีตุ๊กแกให้แปะมีเวลา1 นาทีในการแปะระหว่างนี้1 นาทีพี่เท่งต้องพยายามหลบให้ได้
หลบเลยนะ
เต้นไปด้วยหลบไปด้วย
ห้ามออกจากวงนี้ป่ะ
ห้ามออกจากวงนี้
เคยหลบอะไรไหม
เคย
หลบอะไร
หลบอะไรอ่ะ
หลบเมีย
เฮ้ยแล้วพูดอย่างนั้นเท่งไม่ใช่คนอย่างนั้น
กูไม่พูดมึงก็พูด
หลบอย่างเดียวเหรอ
หลบเมียด้วยหลบสากกระเบือด้วย
สากกระเบือตีหัวเหรอ
ไม่ตีนิ้ว
อย่างนี้นะมีเวลา1 นาที พอครบ1 นาทีคนนี้ออกอีกคนนึงเข้าต่อเลย เพราะฉะนั้นรวมแล้ว2 นาทีติดให้ได้มากที่สุดใครติดได้มากที่สุดคนนั้นชนะไปเลย
โอเค
พร้อมไหมฮะเพราะฉะนั้นทีมแรกครับคือทีมคุณคิงกับพี่หม่ำครับ
น้องคิง
ทีมนี้แปะ
พี่หม่ำ
พี่หม่ำเลือกใคร
เอาสีส้มแปะแปะผู้หญิงแปะแปะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่น้องป๊อปปี้นี่เขาป๊อปปี้ของเรา
ไอ้โหน่ง
ป๊อปปี้ฮักให้สุดใจ
ฮักให้สุดใจฮักให้สุดใจ
ฮักสุดใจนี่ฮักเต็มที่
ไม่เคยอำมึง ตั้งแต่มึงเข้าบ้านมึงไล่กัดกูมาก
หน้าตานี้จะอำดีไงโอ้ยพ่อใช่พระบูธ มันไม่ได้อ่ะ
พักหลังมึงก็ไปอำดีๆอำไม่สวยไม่งามเลยพวกนี้แต่เข้าบ้านเนี่ยมึงไม่เหมือนเดิม
คนแรกพี่โหน่ง
พี่โหน่งไง
พี่โหน่งเปลี่ยนชุดได้เลยฮะมีชื่ออยู่อีกท่านหนึ่งครับพี่หม่ำเลือกใครครับ
ตูมตาม
ตูมตามไปมาฮะน้องตูมตาม
ตูมตามนะพระเอกพระดำผม พระดำคำใหม่
ผาดำเลยนะ
พระดำคำไอ
คำไอ
นี่ผมเป็นพระราชาเป็นหาเงินเป็นพ่อเขา
เหรอเดี๋ยวดูภาคสอง
ครับ
นี่ผาดำคำโม่ เฮ้ย
หม้อน้ำซุป
นี่
ไม่ดี
เดี๋ยวนะ
ดึงหาป้า
อันนี้ใส่นี่ด้วยป่ะ
ไอ้เท่ง
นี่เป็น เดดพูลเลย นี่เป็นเดดพูลเดดพูล
เดดพูล
เดดพูลเดดพูล
เอาแล้วมันไม่เห็นหน้าเห็นตาน้องซี
ก็ไม่เป็นไรไง
น้องซีไม่เป็นไรแต่พี่หายใจไหมอ่ะ ไอ้เท่ง
ใส่ไงวะเนี่ย
โอ้โหวิ่งมา
ด้านหลังครับ
อะไร
อันนั้นอยู่หน้า
ทำผิดแล้ววิ่งอ้อมนู่นนะ มึงจริงๆเลยสุดยอดคนไอ้เท่ง
พี่โหน่งเลย
ลงก่อนเลย
พี่โหน่งก่อนเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมฮะ
พร้อมนะ1 นาที ไปมาเลย อยู่ในวงนะอยู่ในวงนะ อยู่ในวงนะติดได้ติดได้แล้ว ติดได้ติดได้ติดได้ ติดได้ เอ้ย อยู่ในวงเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ติดได้ติดได้ติดได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว2 อันแล้ว3 อันแล้ว4 อันแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตูมตามเข้าเลยครับ ตูมตามเข้าเลยฮะ
เดี๋ยวคนติดต้องเต้นด้วยเหรอ
จะติดไหม ต่อเลย ต่อเร็ว พี่คนติด เร็ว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  เร็ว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  ให้อยู่ในวงนะอยู่ในวงอยู่อยู่ในวงอยู่
โอ้ยคนเก่งเลย
ได้แล้วหนึ่งอัน ยังอยู่ในวงยังอยู่ในวง เหลืออีก2อันเหลืออีก2อันเหลืออีก2อันหลบได้นะหมุนหมุนได้นะหมุนได้นะหมุนได้หมุนได้นะหมุนได้
เหลือ2อันเหลือบนหัวแล้วก็หน้าอก
เหลืออีก2อันเหลืออีก2อันหมุนได้หมุนได้เหลือเดียวเหลืออีกหัวเดียว
หัวเดียว
เร็วเร็วเร็วยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวระวังนะระวังนะระวังที่ตานะ
โอ้เต้นหลอกล่อ
โอเค เฮ้ยทำได้อ่ะ
พี่
เหนื่อยแล้วเนี่ย
คนแปะไม่เหนื่อยหรอกคนเต้นเหนื่อย
เพราะฉะนั้นรอบนี้ได้ไป
10 คะแนน
เอา10 คะแนนเลย
อย่างนี้คือ10 คะแนนเนี่ย
10 คะแนนแล้วก็คือ2 คน ทีมต่อไปฮะทีมของน้องตูมตามแล้วก็พี่เท่งครับเดี๋ยวพี่เป็นคนเลือก
พี่ไม่ต้องเต้น
มา
เลือกใครอ่ะ
โหน่ง
ครับ
แล้วอีกหนึ่งคนใครครับ
เอาไว้5 อัน
อะไรนะ
อีกหนึ่งคนใคร
อีกหนึ่งคนเลือก2 คน
โหน่งคนเดียวเลย
บ้า
สองครั้ง
ได้เขาเลือกได้
คนบ้าไปเต้น2 นาที3 นาที
ได้
ได้
ได้มึงจิตกูไม่ได้ไง เท่งเอาตั้ง2 คน 3 คนมาช่วยกันทำอะไรอย่าทำคนเดียวเหมือนทำบุญอะทำคนเดียวก็ไม่ได้นะต้องพาพรรคพวกมาทำ
มันเหมือนไปหาผู้หญิงอะนะ
ใช่
ไปคนเดียวก็เลยเกมไง
เราถึงไปกัน3 คนไง
กูไม่เคยไป
เรื่องเป็นคน
คิง
พี่คิงครับ
ใส่ชุดเลย
ทำไมอ่ะนี่คืออะไร
ก็เอายังอ่ะ
ก็พิธีกรยังไม่ได้สั่งเลยหูไม่ดีเหรอ
เขาต้องสั่งเหรอ
ต้องสั่ง
เขาเป็นพ่อมึงเหรอ
ไม่ใช่แต่เป็นน้องชายสุดที่รัก
โอ้โหมึงเป็นลูกเมียน้อยมึงอ่ะ
เพราะมันเคยมีเมียน้อยใช่ไหม
ใช่
เอากันเต็มปากเต็มคำ
โอเคยังพร้อมไหมฮะ พร้อมแล้ว1 นาทีนะ1 นาทีแล้วไป
เดี๋ยว
เดี๋
อย่างนี้กูยอมแพ้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยถอดใจ
ไม่ก็คือเขาต้องโยกหนีไม่ใช่เข้าไปถึงว่ามึงก็ปิดอย่างนี้แล้วอย่างนี้
ไม่ได้ปิดครับ
อย่างนี้
ไปเรื่อยไอ้ถ้าอย่างนี้ปิดอย่างนี้ผมปิด
ก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มือผมไปอย่างนี้
มีคนหนึ่งที่ทำได้อย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
พ่อมึงอ่ะ พ่อมึงอะเก่งมาก
ที่แปะเนี่ยนะ
เออ มา
เอาแล้วนะ
ครับ
พร้อมแล้วไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนึ่งอัน ไปแล้วไปแล้วอยู่ในวงนะอยู่ในวงหมุนได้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  สองอันแล้วสามอันแล้ว สี่อันแล้ว เหลือแค่สองอันนะ ติดไม่ได้
คือมึงปิดเลย งี้ก็ไม่มีใครทำได้หรอก
คุณเท่งเมื่อกี้เห็นผมชักกี่
มึงชักอันที่ก็ติดแล้วแต่อันนี้มึงปิดเลย
ไม่ต้อง
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ชัก
นี่เหลืออย่างเดียว
แปะไปแล้ว
ยังครับยังไม่ติดครับ
เอาต่อเลย เดี๋ยวเขาแปะไม่ได้เอาเร็วเร็ว มาเปิดปิดปิดมีจังหวะบ้าง เฮ้ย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 
คะแนนนี้กูไม่ได้หรอก ถ้ามึงพอใจจริงก็ไม่เปิดเลย อีจักอีจัก พอกูบิดมึงก็ปิดบิดอ่ะ
อ่ะแต่มึงก็แบ่งง่ายๆสิเงี้ยอ่ะ
ยังเหลือหนึ่งคนต่อเลยต่อเลยต่อเลย ไปเลยตีให้ได้ตีให้ได้ หลบได้หมุนได้นะหมุนได้นะหมุนได้ ไปแล้วยังหมุนได้หมุนได้ไปทีหมุนได้ หมุนได้หมุนได้ หมุนได้ ยัง
ไม่เหนื่อยเลยเหรอเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้วได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือกี่อันครบแล้ว
โอเคครบแล้ว เหนื่อยไหม
ตีก็ลงมาแปะดิ
พี่ต้องเป็นคนเต้น
เออ
อ้าวก็ได้ไม่เท่ากันเลยนะคะ10 คำ 10 คะแนน
ทีมต่อไปครับน้องป๊อปปี้กับทีมของพี่โหน่งครับ เลือกฝ่ายตรงข้ามเลย
เอาป๊อปปี้
เฮ้ย
ไม่ได้ดิพี่เราอยู่ทีมเดียวกัน
ป๊อปปี้
อ๋อโอเคโอเค
เท่งเท่ง
อันนี้เดินมาเลย
ยัง คนเดียวเลย
พี่ไม่เล่นเลยเนี่ย
ก็ อยากจะให้เขาโชว์พลังคนเดียวเล่นยัง
ยังไม่เล่นเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวนี้ ไม่เอาเท่งแล้วเอาพี่คนเดียวเลย
เนี่ย
ได้ไหม
สลับกัน
เอาเท่งกับ
พี่หม่ำ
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 พี่หม่ำด้วยฮะ
พี่หม่ำค่ะ
ให้หาเพื่อนมาช่วยอีกคนหนึ่ง
อะไรนะ
เอาใครได้มาช่วยอีกคนหนึ่ง สามคนเลย
ใส่ให้หน่อย
ได้
มาช่วยพ่อหากินหน่อยเร็วลูกเอ้ย มา
เออ
ลูกสาวคุณพ่อชื่ออะไรคะ ชื่อเกชื่อเบกกี้
ไม่ใช่เก่งที่
อ๋อเก่ง
กอไก่กอไก่
คุณตามเปลี่ยนให้น้องหน่อย
เอาพี่หม่ำมาก่อนคนแรก
ได้
ได้เลย มาดนตรีมาเลย
เอาเลย เอาดนตรีมา เอาเลย เอาแล้วเวลาเดินแล้วเร็ว
โอ้ยเต้นช้า
เวลาเดินแล้วนี่เขาเต้นช้าๆเลยนะ
ช้า
ทำไมอ่ะ ทำไมคุณไม่ติด
เอานี่ติดเข้า อ่ะน้องซีดูสิครับ มันติดได้ตรงไหนล่ะครับเนี่ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันใส่ชุดผิด
ใส่กลับด้าน
ใส่กลับด้าน
นึกแล้ว
โอ้ยไม่นึกแล้วมึงตั้งใจ
เราพร้อมยังอ่ะ1 นาที ไป หมุนได้แล้วหมุนได้แล้ว
รู้มากเต้นเบาไป เฮ้ยมันคึกขึ้น
เต้นเบาเหรอครับ
เต้นเบาไป
ไม่เป็นไรครับผมขอเปลี่ยนก็ได้
นี่เดี๋ยวดูเขา
ไม่ติดอ่ะ ไม่ติดอ่ะ เฮ้ยมึงจะเล่นเปล่าวะ โอ้ตายแล้วตายแล้วจะเล่นเปล่าหน่องเนี่ย
อันนี้มึงเต้นไม่เบาอันนี้มึงบ้าแล้ว คนบ้าอะไรมานอนดิ้นอย่างนี้ มันแรงไปเอาพอแบบให้มันติดได้บ้างอันนี้มันติดไม่ได้เลย
เอากูนั่งเต้นเลยทั้งนั้นนะ
นั่งเต้นก็ได้เหรอ
จะเล่นไหมหนู หนุ่มจะเล่นไหม ตายเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไอ้เท่ง มึงก็รู้สภาพมึงแล้ว มึงก็น่าจะมาเสียบแทนได้แล้ว ไอ้เว้น
เรียกพี่ได้ที่มันหนักแน่นหน่อย
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
จริงๆช่วยติดเลย
ครับผม
ยิงไป3 อันพี่2 อัน
เฮ้ยเอาเหรอเนี่ย
คือมึงไม่ได้อยากเอาคะแนนไม่ได้อยากเอาอะไร มึงจะ save กำลังไว้เพื่ออะไรอย่างพี่หม่ำ มึงดูเขาดิ
ไอ้บ้า
ไอ้แท่งมันไม่เอาคะแนนมัน
เนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องแล้ว ไม่ไหวแล้วยิ่งกับไฟเทนอีก
ไม่ดูเขาเนี่ย
พอ
ไม่เอาได้อย่ามารู้มาก แข่งขันก็เกม
ตั้งใจ
เกมเป็นเกมอย่างนี้คุณไม่ตั้งใจไม่เอา เอาดีไม่ได้ดูเขาเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ได้ดู
เร็วๆเร็วๆไม่งั้นผมไม่ติดผมก็จะปล่อยให้คุณเต้นอย่างนั้นแหละ เอามา
เอามา
อย่างนี้กูจะเหนื่อยตาย ก็ให้กูผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างสิ
เอาสลับ
เอาน้องไหมเอาน้องมาดีกว่า
สลับ
มา เซ็กซี่เลยลูก
ไปเลย เฮ้ย ถ้าเต้นอย่างนี้นะกูอย่าติดเลยเอาเลย เอาเลย
หมุนตัวได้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 
คนเก่งเลยอ่ะ เหนื่อยไหมเฮ้ยหัวแบบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ไม่เวียนหัวเลยวะ
ไม่ได้
เฮ้ยน้องแบบ
ไม่ได้จริง
น้องเก่งมาก
อ่ะโอเค ดูทำได้ทุกคนนะ
ช่วงหน้าพบเซียนเดาะบอลที่มาพร้อมตัวเทพวงการลูกหนัง
อุ้ย อุ้ย
ได้ได้ ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาไม่
กับของสุดทึ่ง
โอ้โหเขารู้หนักต้องใช้เท้า เดาะลูกปิงปอง
ผมว่าอันนี้น่าจะยากกว่าผมว่าเขาน่าจะเดาะอันนี้
ช่วงหน้าห้ามพลาด